วันนี้เป็นรปภหน้าบริษัทแพนดอร่า
โอ้ย
มาสมัครงานวันนี้กะว่าจะเป็นรปภกะกลางคืน
สุดรปภเพิ่นมาสั่น
แต่หู
อันผู้ใดเอาตะไคร่ป่าไปมันใส่นะครับ
โอ้ย เป็นรปภแบบใหม่รปภแบบเซ็กซี่
บ่
คุณ
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ว่า
ทำไมรปภมันมี
เอาเป็นหัวหน้าดิเป็นหัวหน้ารปภดิมันก็ต้องเต็มกว่าเพื่อนดิ
เอาไปจับ
ผมขอจับคุณในข้อหาตำบักหุงไม่ใส่ผงชูรส
แต่บอกฮุงใส่ซอส
โอเค
จับยัง
แฟนๆน่าจะพร้อมแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวไปเลยดีกว่า
โอเค
เพราะว่าบอสันเท่ากับจิเรียนเรื่องศิลป์ไปใส่เกียร์มากหลายชีวิต ขาล้ออยู่ในส่งเสียงนะ